Hoa ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะฮะ ชื่อเกมนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับมาอยู่ในเกมน่ารักนะครับ เป็นเกม puzzle นะฮะ ที่ชื่อว่า Hoa น่าจะอย่างนั้นนะครับ น่าจะออกเสียงอย่างนั้น เป็นเกม puzzle แบบ ทู ดี นะฮะ เริ่มต้นมาก็มี achievement เลย เพลงเพราะมาก เมื่อกี้ มีผึ้งด้วย จะผึ้ง ดอกไม้ เฮ้ย เป็นบันไดให้เรา สวัสดีพวกนาย เราเป็นเด็กตัวเล็ก ที่ใส่อะไรก็ไม่รู้คลุมตัวอยู่ อ๋อ เป็นหมวกหรือเปล่า ขอบคุณครับ ต้นไม้ ดอกไม้ ที่เป็นบันไดให้ผม ไปแล้ว ไปแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนตอนมามันจะเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง อันนี้ตัวอะไรอ่ะ หืม อ๋อ ดูซิว่าใครมา มาจนได้นะ ด้วงเหรอ อ๋อ เดินตามด้วย ขี่ได้ไหม ขี่ได้ แต่เขาไม่เดิน พี่ด้วง อ๋อ เป็นบันไดให้เราได้ โอเค อืม ขอบคุณครับ มานี่เร็ว คุณด้วง คุณด้วงชื่ออะไรอ่ะ คุณด้วงขึ้นมาไม่ได้ งั้นผมไปก่อนนะ ผมติด แป๊บหนึ่ง คุณด้วง ผมขอเหยียบหน่อย พี่ด้วง มานี่เร็ว เหมือนเดินมาปลุก มานี่ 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 เดินเร็วหน่อยสิครับ ผมรีบ มาเร็ว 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 ขอบคุณครับ เข้าไปในขอนไม้พี่ด้วง อยู่ตรงนี้ หือ ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปถามหัวหน้าเผ่าสิ เขาอยู่บนนู่น แต่หนทางไปไม่ง่ายนักหรอก นะ จะบอกให้ ลองขึ้นไปถึงบนกิ่งนั้น แล้วถามพวกหนอนดู พวกเขาอาจจะช่วยเจ้าได้ ข้างบนนี้ ผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับ ผมน่าจะเคยอยู่ที่นี่ ขอบคุณครับต้นเห็ด ไหนเจ้าหนอนอยู่ไหน ต้องเป็นประมาณผู้เฒ่าแน่เลยเจ้าหนอน รู้เรื่องราวในหมู่บ้านนี่ไง achievement เยอะมาก สวัสดีฉันชื่อดึงดังเออดึงดึง ถ้าไม่เชื่อก็กระโดดหลังพิสูจน์ดูสิ ได้เลยครับ ดึง ดึง ขอบคุณครับคุณดึงดึง ข้างบนมีป้อมปืนด้วย เอ้ยไม่ใช่หุ่นยนต์หรืออะไร ปลดล็อกแผนที่ใหม่แล้วกด M กับ Y กด M อ๋อ คุณดึงดึงครับ มานี่เร็ว เจ้าหุ่นเหล็กบนนั้นมันโหดนะขอบอกเลย เห็นใครเป็นเตะหมด ผมไม่กลัวครับ คุณดึงดึงมาช่วยหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ คุณดึงดึง มาสิ มาดิ มาดิ เออ เตะไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก แค่ยืนบนหัวแกก็เตะไม่โดนแล้ว เออ คืออะไรเมื่อกี้ ผีเสื้อปรากฏตามที่ต่างๆนะฮะ ให้เก็บ คุณดึงดึง คุณดึงดึงครับ ปีนไม่ถึงอะตรงนี้ ผีเสื้อที่บินตามหลังเจ้า เก็บพลังของโลกใบนี้ไว้ อ๋อ ตัวนี้เหรอ ไปจับผีเสื้อมา ในอนาคตจะมีประโยชน์แน่นอน ได้เลยครับ ข้างบนใช่ไหมเมื่อกี้ตัวหนึ่ง ขอบคุณครับ คุณดึงดึง อยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนขวามือ คุณดึงดึงมีหลายตัวจังเลย นี่ไงผีเสื้อ ด้านนี้มีอะไร มีบอส ราชินีอยู่ข้างบนนี้เอง แต่กำลังจะหลับลึกเลยล่ะ เจ้าจะต้องทำให้รอยสลักศักดิ์สิทธิ์เรืองแสง ถึงจะปลุกนางให้ตื่นได้ กระโดดขึ้นหลังข้าสิ เดี๋ยวพาไป ขอบคุณครับคุณดึงดึง แมปอีกแล้ว แมปมันขึ้นมาเองนะฮะ ขวามือบนโอเคครับ รอยสลักเรืองแสง อ๋อ ให้เด้งเฉยๆ achievement อีกแล้ว จบเกมน่าจะมีเป็นพัน อยู่ไหน ขวามือใช่ไหม อยู่ขวามือต้องไปตรงนี้ก่อน หืม เอ๊ะ ที่เดิมป่ะเนี่ย ตัวอื่นน่ะ ช่วยเจ้ากระโดดสูง แต่ข้าช่วยเจ้ากระโดดไกลนะ กระโดดไกล อ๋อ ไปไกลๆเลย เออ อ๋อ มาตรงนี้ เป็น puzzle ที่แบบไม่ได้ยากอะไรมากนะฮะ เน้นเรื่องราว นี่ไง รอยสลัก ทำให้เรืองแสง ปลุกราชินีหนอน ตื่นขึ้นมาล่วง ไม่น่าปลุกเลย โอ้เสียงกิ้งด้วย อ๋อเป็นผีเสื้อแล้ว กำลังจะกลายเป็นผีเสื้อ กำลังสยายปีก ไปเร็ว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  ไปดูหนอนกลายเป็นผีเสื้อคุณดึงดึงครับราชินีตื่นแล้วใช่ไหมครับ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่าง ทำไมในรูปดูน่าโกรธ ตัวจริงดูน่ารักดีออก นี่ไง คุณราชินี สวัสดีครับขอโทษที่ปลุกเมื่อกี้ ใช่เจ้าจริงๆด้วย ครอบครัวของเราสนิทกันมากนะข้าเห็นเจ้าตั้งแต่ตอนเกิดด้วยซ้ำ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่คิดเลยว่าจะได้เจอเจ้าอีก อยากให้ข้าช่วยอะไรอีกไหม อ๋อผู้เฒ่าเต่าทองเจ้าจะต้องกระโดดต่อกันสองทีถึงจะไปหาผู้เฒ่าได้ ข้าช่วยได้นะแต่ต้องเติมพลังก่อนใช่แล้วผีเสื้อไง ช่วยจับผีเสื้อมาให้ห้าตัวได้ไหม อย่าบอกนะว่าจะกินผีเสื้อ เวลาห้อยหัวลงเจ้าจะเห็นอะไรที่คนอื่นมองไม่เห็นกัน อย่างเช่นกิ่งไม้ตรงนู้นกำลังจะหักแล้ว ขอแค่ออกแรงนิดหน่อยก็พอ ตรงไหนอะ กิ่งไม้ตรงนู้นจะหักแล้วอ๋อนี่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  อีกนิดนึงเหยียบใช่ไหม เหยียบ ไม่หักแฮะอ๋อต้องดีดต้องดีดอืม อืม ผีเสื้ออยู่ไหนเนี่ย ซ้ายมือข้างบนฮะ อันนี้เหยียบไม่ได้ต้องใบใหญ่เท่านั้น เด้งไป เด้งไป นี่ไงนี่ไง ขอบคุณครับ ห้าตัวใช่ไหมเรามีกี่ตัวแล้วอะ สามตัวอีกสองตัว ขอโทษที่มาปลุกนะครับ ขอเหยียบหน่อย ข้างในนี้หรือข้างนอกข้างนอก ข้างบนโหนได้อืม อีกนิดนึง อีกนิดนึง ถึงแล้วข้างบน ตรงนี้ กระโดดถอยหลังได้ไหม น่าจะได้เหมือนกัน น่าจะได้เหมือนกัน เราปลุกดักแด้ออกมา โอ้ยผีเสื้อเต็มเลยโอ้ ได้มากกว่าห้าตัว ได้หลายตัวเลย มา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 ให้หมดมาให้หมด โอ้ยอุ้มเราด้วยอ่ะ What อ๋อพาไปส่งเลยเหรอ ขอบคุณมากเลยครับ ขอแค่ห้าตัวแต่มาทั้งกลุ่มเลยมาส่งเราด้วย ดีใจจังเอ้ยใจดีจัง ผีเสื้อมาห้าตัวแล้วครับ ได้ครบห้าตัวแล้วมาเรียน skill ใหม่กันดีกว่า ช่วยสอนผมด้วยครับ กดสเปซ อ๋อสองครั้ง โอเค ตุ๊บตุ๊บ อ๋อ ปึ๊บปึ๊บอ่าขอบคุณมากครับคุณด้วง ไปต่อ อ่าตรงกลางมีตัวอะไรก็ไม่รู้ฮะ แล้วก็ผีเสื้อตามจุดต่างๆอ๋อคือต้องไปปลดล็อกสัญลักษณ์แต่ละจุดแล้วก็มาหาตัวตรงกลางประมาณนั้น ใช่ไหมน่าจะเป็นโซนๆไป เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไปไม่ได้กระโดดตรงนี้ได้ อ๋อ นึกว่าไม้มันกั้น สัญลักษณ์นี่ไง จงตื่นขึ้น เหมือนเรามีพลังวิเศษนะฮะ เอ๊ะ ทำไมได้ขีดเดียวอ่ะ ด้านนี้โตขึ้นมาแล้วต้นไม้ ทำให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง มันไม่เต็มสัญลักษณ์อ่ะ โอ้โห เฮ้ยอย่าทะเลาะกันครับคุณด้วงคุณด้วงอย่าทะเลาะกัน <laughs> ใจเย็นก่อน อ๋อยืนตัวไหนตัวนั้นแข็งแรงกว่า เหมือนเราเป็นบัฟ <laughs> เราเป็นบัฟให้ด้วง โอเคโอเค อ๋อต้องผลักมาด้านนี้ผลักมาด้านนี้ ต้องยืนตัวนี้อ่า บัฟให้บัฟให้แล้วก็เหยียบ กระโดดขอบคุณครับ เหมือนเป็นลานต่อยมวยข้างหลังมาดูกัน อุ้ยด้วงแดง ชนโอ้โห อือฮึ แสดงว่าตัวนี้ดุ ตัวนี้เขาดุ ขึ้นไปยังไงอะ เขามาชนอ๋อเข้าใจแล้วเขาชนกิ่งไม้ตรงนู้นหัก เราต้องกลับไปที่เดิมเพื่อขึ้นกิ่งไม้เมื่อกี้ ใช่ไหม ไม้เขาชนเฉยๆโอ้โหพี่ด้วงวิ่งมา โรดิโอเลย ขอบคุณครับ ขอเก็บก่อน วิ่งเลยพี่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยครับวิ่งเลย <laughs> ขี่หลังไม่ได้อะ ข้างบนนี่ เขาที่สองอ้าวเต็มแล้วนี่ ปลุกแล้ว ดอกทานตะวันข้างล่างนะฮะ ต้นไม้เริ่มขยับ เอ๊ะ ตัวอะไรอะ <laughs> ท่านผู้เฒ่า ใช่เจ้าจริงๆเหรอโตขึ้นมากเลยนะ ตอนนั้นเราพยายามกันพวกมันไว้เพื่อให้เจ้าหนีไปได้ ครอบครัวเจ้าพาเจ้าหนีไปที่เผาศิลา เจ้าจะต้องมีพลังผลักของหนักๆถึงจะเดินทางไปยังอาณาจักรของพวกมันได้ ไปหาผีเสื้อมาห้าตัวและข้าจะสอนเจ้าเอง อ๋อแสดงว่าเราเป็นความหวังหมู่บ้าน กลับมาเพื่อแก้แค้น พวกมันนี่คือใคร มานี่ ขอบคุณครับ ตัวหนึ่งซ้ายมือ ฟึบ ขอบคุณครับ ได้ผีเสื้อมาครบห้าตัวแล้วข้าจะสอนวิธีผลักให้ เก็บพลังจากผีเสื้อ ทางไปอาณาจักรศิลาจะต้องลอดผ่านอุโมงค์ตรงนั้น ผลักก้อนหินก้อนนั้นซะ แล้วเจ้าจะไปหาพวกมันได้ โชคดีนะเจ้าเด็กน้อย ขอบคุณครับคุณลุงหมาคุณท่านผู้เฒ่าหมา ขอโทษที่ปลุกนะครับ ว้าไม่ต้องพึ่งคุณลุงด้วงแล้ว ไม่ต้องพึ่งเจ้าด้วงแล้วผลักเองได้ แผนที่ใหม่อีกแล้ว อืม ตัวอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ ดูสิ เขาคือตัวอะไรโอ้ตัวใหญ่เลยอ่ะ เป็นหมาเหมือนกันใช่ไหม นี่เหมือนจะเป็นหน้าเขาอยู่ตรงนี้ โอเค คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ